ยายเข้มเฮ็ดหยัง เอากินอันนี้พี่
ไหนคือบ่เห็นใบเลมอนอยู่ไส
นี่สีเขียวเนี่ยไง
ไหนบอกว่าเลมอนคือบ่เห็นใบเลมอน
เลมอน เดี๋ยวไปเอาบักฮุงก่อน ตอนนี้เราอยู่หลังบ้านนะคะ หลังบ้านย่า
เพราะว่ามื้อนี้บ่แม่นบ่มันสิบ่อย
บักฮุง บักฮุง
แซ่บอยู่
อันนี้บักฮุงหยังคือเตี้ยแท้นี่
บักฮุ่งพันเตี้ย
บักฮุงพันธุ์เตี้ยค่ะพี่น้อง พันธุ์เตี้ยมันชื่อว่าอิหยังแม่
ตำแซ่บอยู่เด้ ไอ้อิหยังเกาะ อิหยังเหรอฮะ
บ่แม่นแขกดำ แขกดำสิเป็นเรียวๆเนาะ
บ่ แม่น
อันนี้คล้ายๆแขกดำนี่ ต้นนี้
เอาหมากเยอะหมากสุกเนาะทั้งเทิงโลดเนาะ จังสิอยู่ได้โดน ตำแซ่บได้หมด
เอาหมากสุกติ
บ่เป็นบ่สุกหมู่นี่เอาหมู่บ่สุกนี่ล่ะ
คือเตี้ยแท้ ต้นน้อยๆก็เป็นหมาก
นี่เดี๋ยวเปลี่ยนเอาหมู่นั่นนำหมู่นี่นำ นั่นหมู่มาจากขอนแก่นมาการ
ป๊าดนั่นเด้อันนี้ฮอลแลนด์แม่นบ่นั่น สองต้น
นั่นฮอลแลนด์ต้นเดียวอันนั้นบ่แม่นเด้
อ๋อ
อันนั้นบ่แม่นฮอลแลนด์
อันนี้คือแขกดำอยู่เรือนที่พวกยุ้ยปลูก หน่วยยาวๆแบบนี้ล่ะ อันนี้ต้นกล้วย ยายเฮ็ดหยังยาย
ลบแดด
<laughs> หลบแดด อันนี้กล้วยอะไรเนี่ย พู้นไร่นาค่ะพี่น้อง ข้าวทันได้แก่ ข้าวทันได้เหลือง ข้าวปีนี้น้ำบ่ท่วมค่ะ ป๊าด ผักอีตู่ โอ้ อั่น ผักอันนี้แหม ผักอีตู่ไทย อั่น
ของแท้เด้
ใบกะเพราของแท้นะจ๊ะ
ของแท้ว่าซั่น
ของแท้ ใส่นิดเดียวหอมทั่ว
ยับใช้มีดดิมีดอันไปตัดเอา
หอมทั่วทิศ
นั่น นี่
มาเจ้ามาเป็นผู้จับจูมเอา
แม่สิเอาอิหยัง
ที่ตัดกล้วยน่ะ
ตัด
ไส
น่ะ
เนี่ย
ตัดกล้วยพุ่นสองเที่ยพุ่น
เอามัน น้อยๆหนึ่ง
เอาบักกล้วยหอมเด้นั่นเอากล้วยหอมตัว
โอ้ ป๊าด ออนซอนใบ อั่น ใบกะเพราคัก ใบกะเพรา
เด็ดเอาแม่ลาเด็ดเอาแม่
ใบกะเพราบักหลายเลย พู้นน่ะ สวนป่า ป่ากะเพราค่ะ อุ๊ย อยู่เหยียบอันนี้
เหยียบรถบ่เป็นหยังมันสินี่แล้ว
อันนี้ผักแป้น
ตักแป้นเขาก็เริ่มเอาหญ้าออกให้มันใส่พ่อสิเด้ ตัด
ตัด
โหมีกล้วย
ต้นมันนี่
คอมันเลยบ่แม่สม
ด้วย
ตัดกองแบบนั้น
เอากล้วยตัวนี้เลยเหรอ
พ่อเอาเนี่ยตัดไปกินตัว
ป๊าด คือสิ มันสูงอยู่เดะนั่น อึบ
ตัดให้มันเรียงลงเลยก็ย่านะ
โอ้ย ลมก็ลม พี่น้อง ลมคัก
ตัดแห้ง
เอาลงเลยบ่ โอ้โอ้โอ้โอ
เออสวย
เอ้อพอดีเลยเอาบาดจะเป็นผู้จับ
เดี๋ยวเด้อ
เป็นผู้ฟัน
มันแหงสั้นเด้
ฟันเบิ่งกันได้เหรอ
มันแหงสั้นเด้นี่เด้อ
สองเฒ่า สองดอง ดอง
เอา
ดองกล้วยสุก <laughs> ดองกล้วยหอมบ่แม่นดองมะเขือคืน
ดวงกล้วยหอม นี่บ่
ตะไคร้ก็สวย ตะไคร้ที่ตะไคร้ก็สวยแม่ เออ ใบกะเพรามีแต่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย ใส่นิดเดียวเนี่ยโอ้ยหอม
โอ้ยสุดยอดแล้ว
หอมแบบหอมฉุนพร้อม
มึงข่อยบ่งามบางทีได้แม่สมมาไปปลูกแต่ว่าเขาเล่มกินคักเนี่ย
ไปเก็บนะคะ
อันนี้กล้วยหอมบ่แม่
อันนี้กล้วยหอมกล้วยไข่
กล้วยไข่
เออ อืม
ลมคักลมแน่
โอ้ปกติตัวละสะพอมัน หมากบ่ใหญ่
บักฮุ่งฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ถ่ายกินสุก อันนี้บักฮุ่งอิหยัง บักฮุ่งอิหยังบุนี่
ยังว่าตัวใดมันได้กิน
ต้นไหนมันนั่นมันไปกับผู้จองฟัง
เพราะว่า บ่ค่อยได้กิน
นี่เด้ต้นนี่เป็นตาแซ่บนี่บักฮุ่ง
จ้านี่ล่ะ
นี่
เอาทำไมล่ะสิเอาน้อยใดก็เอา
นี่ แม่มีถุงบ่
นี่เดี๋ยวถุง
เอา
กระปูดองเขาก็ไปไว้ให้แล้ว
เออมีกับปูดองหันก็มีอยู่มาใส่
คอยดองไปใต้เงี้ยนเดี๋ยว
อันนี้หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ถ่ายกินสุกเท่านี้มันใกล้เหิมแล้ว
เอออันนี้
ยายไปเอาเนื้อไก่มันถึงลุก
แม่นหน่วยนี้ พอแล้วล่ะแม่มันหลายแล้ว อุ้ยเกือบมันน้ำยางเหี่ยใส่หัว
ยาเขาอยากหันก็ไปเที่ยวก็นั่นหมดละ
นี่ล่ะซ้ำเพียนี่ เพื่อแล้ว พอแล้วพอแล้ว มันนั่นเอาไปหลายมื้อมันเหี่ยว กล้องเราใสมากเลย
เอาไปขึ้นไปลูกฮะ
ฮะเดี๋ยวไอ้เข้มถือพี่ถือเบิดไว้เดี๋ยวนักนะ
แล้วป้าเจงอันนั้นบ่ละ
ได้ของเมื่อกินพร้อมพี่น้อง
เจงเย็น
ยังคือกินเป็นตาแซ่บแท้น่ะนะ ฮะกินน้ำบ่ได้ดอก
ยันตะยวนพูดแต่เปิดได้มาแล้วกูจุกูจุ
นี่ตัวศาสตร์ผู้ก็มวนของมวนบ่ได้เจ็บขาตัวผู้ตะเปิด
กล้วย อันนี้ย่าเฒ่า เห็นนะย่าเฒ่าจักปีแล้ว
90
90แข็งแรง
หันหน้าไปหา
นะหนาไปหาแม่ใหญ่
นี่ย่าเฒ่า
ได้
ย่าเฒ่า90เท่าใดแล้ว
ก็ไอ้พ่อแม่
89จ้า89แข็งแรงดี ตึงตัง เห็นหงบ่ยา
เห็นคนหลายหัวบ่ตื่นเลยต้องถามตื่นเลย
เห็นหงอยู่บัดติ
โอ้ยตาทำทา
เต ทำท่า
มันแสบบ่
แขวมีบ่นี่แขว
แซ่บแซ่บอยู่
แขวมีจักเหลี่ยม
แล้วมันเป็นสีแบบนี้
นั่น สองสามหนึ่ง
แขว
ยาย
โล้นเบิดแล้ว89ปีค่ะพี่น้อง89ปี ก็สิอยากหลงจักหน่อยหลงลืม
มันจะบอกสีคือมันอ่อน
เปิดไม่ได้ ห้องเรียกอย่าง
บ่หยัง
ผมหาที่เลย ผมหาที่เลย
โอ้ปลาหมึกโอ้ปลาหมึกบอก
เดี๋ยวสิเดินทางกลับขอนแก่นแล้ว แวะมาเอาเสบียงก่อน
แต่เบียงกับอะไรหยัง
เสบียงก็ได้กล้วยได้บักฮุง
ใครก็เอาไปแล้วมื้อ
หายากใครก็หายาก พริกก็ไข่ก็หายาก หยังนี่
พี่เข้มเรา
ใส่นี่
พี่เข้มเราคือผู้ใดคือแม่แต่เฮียเข้มเหมือนใคร
ไง
เหมือนยาบ่
ก็คือผู้ใด
หอยแข้งอันพ่อสวนเอามาให้ดีไม่จอด
วันเมื่อกี้หลายบาท
ยาว่าตั้มกับไอ้เข้มผู้ใดหล่อกว่ากัน เฮ้อ ส่ำกัน
ตอบดีๆตอ
เราตอบได้ดีอยู่เด้อนี่
บถือว่าตอบข้ามมากเลย
เออ ผ่านผ่านตอบผ่านอยู่ หลานคือกันเนาะก็ตอบซ้ำกันแล้วเนาะ เออ
เจ้าเอ้ยบ่เรียกสันวันนะ
เลือกสัตว์วัดนาเห็นหยังแล้วว่า
เอาปลาแดกแม่ไข่บ่เดี๋ยวแม่ยกปลาแดกแม่ไข่
โอ้ยมีปลาแดกแม่ไข่พร้อมพี่น้อง
เออเดี๋ยว
มันสิเอาอยู่ล่ะ
เอาปลาแดกแม่ไข่ได้ไปปิ้งแซ่บ
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดไปปลูกไว้
ไปจกเบิ่ง
คือไว้
จกเบิ่งปลาแดกแม่ไข่บาทที่นี่ จกปลาแดกจากไหเลย ผู้ใดขนาดนอนอยู่นั่น <laughs> เหม็นปลาแดกเด้อบัดที่นี่ อันนี้เฮ็ดเองค่ะ ปลาแดกเฮ็ดเอง
ว่าสิไปปลูกไว้ เลยว่าสิได้เฮ็ดก็เลยโอ๊ยจังเฮ็ดใหม่พะนาล่ะขึ้นมาแล้วบ่ได้เลย
มันจักเดือนแม่จั่งเป็น
เดือน2-3 เดือนพู้นแหล้ว
2-3 เดือนจั่งเป็น
เออ 2-3 เดือนพู้นแหล้วแต่ว่าเราสิปิ้ง กินได้อยู่ดอกบ่ทันได้กินดิบดอก
ก็ไปปิ้งกิน
ไปปิ้งกินไปปิ้งไปทอด
เบิด ใส่ละปลาแดกแม่ไข่เป็นจั่งใด
พู้นแหล้ว
อีพี่น้อง ไข่เป็นตัว โอ้โห หอม
เดี๋ยวมีแต่ปลารุ่นใหญ่เด้ปีนี้บ่มีปลารุ่นน้อย
อื้อหือ แม่ใส่อิหยังแหน่นี่
แม่ใส่แต่เกลือกับข้าว
เกลือ
เออห้ำส่ำนั้นล่ะข้าวก็
กับข้าว กับลำ
พอได้อั่นมีกลิ่นหอม
โอ้ นี่แหมตัวนี้แหม
มีแต่รุ่นจั่งซี้เด้ยุ้ย
หอมอีหลี
เอ้า
หอมน้ำลายไหลเลย
ฟักเป็นแล้วบ่ยุ้ย มันสิได้ 2 เดือนแล้วล่ะหมู่นี่
อันนี้กินได้ไปนี่แม่
มันสิได้2 เดือนแล้วมั้ง แม่ว่ามันสิสีกได้อยู่ล่ะนี่
โอ้โห
พุ่นมีแต่ปลารุ่นใหญ่เลยเด้
อันนี้สูตรนะคะ อันนี้การันตีได้เลยว่าแซ่บแห้ง อร่อยมาก อร่อยอร่อย
ปีนี้บ่มีปลาตัวน้อยมีแต่ปลารุ่นใหญ่เลย
ปลารุ่นใหญ่ค่ะพี่น้อง แม่เอาขี้ออกบ่
เอาขี้ออกเจาะ
ผู้ใจลูก
เอาหม่องข้อมันน่ะ หม่องข้อมันน่ะเจาะออก
3 เดือนก็ได้กินเด้อนี่เด้อ ปลาแดก ปลาแดกจากไหทำแบบสะอาดเลยนะคะ โกกีสิบ่กินปลาแดก ผู้ใดง่ายๆเด้ ต้องมั่นใจก่อนว่าสะอาดแน่นอน ทำแบบสะอาดเลยนะคะแล้วก็อร่อยพร้อมเด้นี่
เอาหยัง มาตัก บอกอันเข้มเอาโจกมาให้แม่ตักเอาน้ำมันใส่เนี่ย
อร่อย พี่ เอาอันแก้วน้ำมาแน่มาตัก
ตักเอาน้ำใส่ก้อนบ่เนาหรือตะรุ่นใหญ่ปีนี่
นี่ต้องเอาไปหมกเนาะนี่หมกแล้วก็บีบบักนาวใส่แห้งแซ่บเด้อนี่เด้อนี่
เออ
ปลาแดกปลาแดกแม่ไข่จ้ะปลาแดก วิถีชาวบ้าน อันนี้ก็ถังใหญ่เลยค่ะ อันนี้ถังใหญ่มันเป็นปลาแดกหยังแม่
เป็นปลาแดกร่วม หมู่นี่เป็นปลาแดกร่วม
หือ ปลาแดกร่วม นี่เฮาเอาไปปิ้งค่ะพี่น้อง
ไปปิ้งไปทอด
มันก็สิคือปลาทูหมักหั่นล่ะ ปลาแดกบ้านเฮาก็สิส่ำปลาทูหมักของภาคกลางหั่นล่ะ นี่แหล้ว แซ่บ
ผู้ว่าเจ้าบ่ได้นี่ไทยนี่เขาเจ้าก็โอ้ย นี่โลดแล้ว แม่ขายบางหัน3ถังหมู่ถังปลาแดกไม้นี่
แม่ขายถังจักบาท
อัน370แต่ว่า
โอ้
อันแม่กับบ้านว่าบ่เคยได้
มันได้กำไรบ่ล่ะ
บ่ได้ก็
บ่ได้ก็เฮ็ดก็ขายแล้วมันหลายเนาะ
ขายตัว มันหลายมันนี่นะ
<laughs> ปู่เพิ่นมักหาปลาค่ะพี่น้อง หาปลาได้แต่อั่นปลาจั่งซี้ล่ะมาเฮ็ดปลาแดก เฮ็ดเหลือกินก็ขายค่ะพี่น้อง เพราะว่าคันบ่ขายมันก็เหลือ มันก็เป็นปลาแดกเก่าเนาะ
พากันมาเปิดเบิ่งโอ้ย่านแต่บ่ได้ว่าซั่นแล้ว
มันก็เป็นปลาแดกเก่าเทิงแจกเทิงนี่พี่น้องเหลือกินเหลือนี่แล้วเพิ่นก็ขาย เพิ่นมีฮอดรถเกี่ยวค่ะพี่น้อง
ใช่
ลูกชาย
มาเอาแกะ
น้องชายพี่เข้มนะคะ เพิ่นสิขับรถเกี่ยว ออกเกี่ยวข้าว เกี่ยวรับจ้าง เกี่ยวให้ตัวเองด้วย พอบ่ได้เสียค่ารถเกี่ยวเนาะ อันนี้เป็นฟัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตะขอฟันรถเกี่ยว นี่ก็เป็นรถเกี่ยว ตอนนี้เพิ่นพัก ช่วงพักอยู่แต่ว่านาเจ้าของทันได้เกี่ยวค่ะ มันเขียวๆอยู่แบบเนี้ย เดี๋ยวต้องรออีกพักหนึ่งค่อยได้เกี่ยวนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
เขาได้ยังมาสู้กิน
อันนี้พ่อเฮียเข้มนะคะ คือผู้ใดบั่นสรุปคือผู้ใด ฮะเฮียเข้มคือพ่อบ่บัดนี้ <laughs> คือไปเบิดซุคน ไปกลับขอนแก่นมาที่นี่ ปะเฮา
ไปไป
กลับบัด
กลับไปเลยป่ะ ว่าเฮ้ยดีเฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใส่ไปเปิดเสบียงหลังรถดูเสบียง ปวดเสบียงเต็มรถแล้วพี่น้องค่ะ อันนี้เอาไว้ข้างนอก
เดี๋ยวปลาแดก ปลาแดก
ในปลาแดกแม่ไข่
แนวหายาก
เอา
ปลาแดกแม่ม่าน
ไปเดี๋ยวเรากลับขอนแก่นกันแล้วนะคะ